เออ พี่เป็นได้นี่นะ
Three thousand.
แหมเสียงดังไหม
พี่เป็นได้อยู่ได้อยู่ เออ เก่งอยู่
เสียงดังเสียงดังอยู่
เออ
No, yeah, yeah, yeah.
แฟนถ่ายวิดีโอด้วย
เคาะก่อน
ฮะ
เคาะที่หนึ่ง
No, no, no.
No
อ่า
or just around
อ๋อ
Yeah.
อ๋ออ๋ออ๋อโอเค มันก็จะดังไปเรื่อย
Small, धीरे धीरे.
More
Yeah.
ๆมันไม่ดังขึ้นเลยอ่ะ
I'm not good.
มันไม่ดังขึ้นเลยอ่ะ
Yeah, yeah.
I'm not good. Okay, I I I can try small. I try small.
เขาทำเสียงดัง
ต้องอย่างนี้
Yeah.
ต้องอย่างนี้
เออเออ
Come to me.
เสียงมันไม่ขึ้น เสียงมันไม่ขึ้น
มันมันก็ได้อยู่ How do you show me?
เออ นั่นเห็นไหม เสียงดัง
Yeah. Mm.
It good. Okay.
Yeah, no, no, no.
เสียงมันไม่ขึ้นเลยเก๋
ไม่มันต้องหมุน ทู
Yeah, yeah.
Yeah, it's coming. Yeah, it's coming.
Yeah. Yeah.
มันมันมันเอ่อ
เออ
vibration
One
vibration
พี่ทำมั่งพี่ทำมั่ง
ลองดูไหม
Oh.
เท่าไหร่ เออ พี่เป็นได้นี่นะ
Three thousand.
แหมเสียงดังไหม
พี่เป็นได้อยู่ได้อยู่ เออ เก่งอยู่
เสียงดังเสียงดังอยู่
เอ อเท่าไหร่
You select three and three thousand.
ฮะ
Three thousand.
สามร้อยเดือนเป็น
No, no, no. Three thousand.
พี่จอยอะ
रुक।
อะไร
पाँच
ไม่รู้จัก
โอ้ย เสียงดังอยู่
เออ
เนี่ย ฮะ
แต่ต้องเปมืออย่างนี้ ไม่ใช่อย่างนี้ เปมืออย่างนี้ เออ เออ เก่งเว้ย
โอ้ย
เป็นแล้วทำไมไม่ซื้ออะ
ไปเล่นไหม
Yeah. Metal.
โอ้สาม พัน
Yeah, yeah.
โอ้แพงอยู่นะ
โอ้
โอ้โอ้
Big, big,
ละ
โอ้ยปิดปิดปิด
big, big.
โอ้ ขนมหิวข้าวแล้วเหรอ อะไรกินไปเมื่อกี้ <laughs> กินไปเฮ้ยไม่อ้วน
ไม่มัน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 ได้กลิ่น
เออ เออ เดินไปที่โรงแรมก็เก็บข้อมูลไปด้วยค่ะ เพราะว่าไม่ได้ถ่าย เออ นี่ไง เก๋ถามเขาดูสินะนั่นน่าสวยด้วย
How much?
Baht baht या rupee.
Rupee? โอ้ขายหนึ่งพันพี่เทน
ขายของแต่ที่ราคาต่างกันมากเลย มันอยู่ที่พ่อค้า หรือแม่ค้าจะตั้งราคาเท่าไหร่ ต้องถามหลาย ๆ เจ้าเลยค่ะ ถ้าจะซื้ออะไรต้องถามเยอะ ๆ แต่ว่าไม่เป็นไม่ซื้ออะไรหรอกค่ะ ตามค่ะ คนไหนเขาจะเอาก็ตามไปฟัง <laughs> ตลอดทางเลย โอ้โฮตลอดทาง ไปจ้ะไปไปจ้ะถ่ายไปด้วยค่ะ เดินไปที่โรงแรม ถ่ายไปด้วย เพราะว่า ต้องเก็บข้อมูลเยอะ ๆ เท่าที่ทำได้ <laughs> กลับมาที่โรงแรมแล้วค่ะ เอาโทรศัพท์ไปเก็บก่อนนะคะ โทรศัพท์ไปเก็บแล้ว แล้วเดี๋ยวเราจะออกไปข้างนอก